สวัสดีค่ะ อิสุราซีฟู้ดมาแล้วนะคะ วันนี้กับเมนูแกงส้มปูทะเลหน่อไม้ดองนะคะ รสชาติจัดจ้านสไตล์ปักษ์ใต้แท้ๆ ฝากกดติดตามให้กำลังใจอิสุราซีฟู้ดกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นจากการเตรียมปูทะเลกันก่อนเลยนะคะ ปูทะเลที่เราใช้นะคะ เขาเรียกว่าแบบนี้ก็คือเป็นปูกระเทยนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะแน่นนะคะ ก็เราจะใช้ปูทะเลเป็นๆนะคะในการทำนะคะ เพราะว่าถ้าปูที่ตายแล้วอะค่ะ เนื้อมันจะไม่สดนะคะ เวลาแกงมันจะมีกลิ่นไม่อร่อยไม่หวานนะคะ เนื้อก็จะไม่ฉ่ำนะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นนะคะ ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ก็เอากระเพาะปูออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดกระดองให้สวยงาม นี่นะคะ ตัดขอบกระดองให้สวยงามนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอานมปูออกนะคะ ถ้าเราใส่นมปูลงไปอะค่ะ แกงก็จะสาบไม่อร่อยนะคะ เราก็ตัดแต่งปากอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้กันเลยนะคะ นี่ผ่าตัดแบ่งให้พอดีคำนะคะ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ นี่ ปูกระเทยที่เราใช้นะคะ มันก็จะมีมันเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นปูใกล้ที่จะลอกคราบแล้วนะคะ เนื้อมันก็จะแน่นนะคะ ส่วนก้ามเราก็ใช้สากกระเบือทุบให้แตกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปกัดอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวฟันอาจจะหักได้นะคะ เพราะว่าก้ามมันแข็งมาก อันนี้คือหลังจากที่เราเตรียมปูเสร็จเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเครื่องแกงส้มกะปิน้ำตาลปี๊บเกลือนะคะ แล้วก็ปูทะเลมะนาวหน่อไม้ดองนะคะ แกงส้มปูทะเลให้อร่อยเนี่ยจะต้องแกงกับหน่อไม้ดองนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมหน่อไม้ดองนะคะ จะต้องลวกก่อนนะคะ เพื่อเอาความหืน ความสาบของหน่อไม้ดองออกไปนะคะ ลวกในน้ำเดือดนะคะ อันนี้ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตั้งน้ำนะคะ ใส่เครื่องแกงส้มลงไป ใส่กะปิลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ คนให้น้ำแกงละลายนะคะ แบบนี้ หลังจากที่น้ำแกงละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ความเปรี้ยวของตัวหน่อไม้ดองอะค่ะ ออกมานะคะ ทำให้แกงของเราเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เวลาปรุงรสนะคะ เราก็จะได้รสชาติที่แท้จริงนะคะ หลังจากที่เคี่ยวไปสักพักน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่ปูกันเลยค่ะ ปูที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ ใส่ปูลงไปตามชอบได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งให้เดือดประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อให้ปูสุกทั่วถึงกันนะคะ อาจจะปิดฝาไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ปิดฝาก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าปูไม่สุกอะค่ะ เนื้อมันจะติดกระดองนะคะ เนื้อมันจะแบบไม่แน่นนะคะ อันนี้เนาะ เวลาทานก็จะทานยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เนื้อปูสุกนะคะ ให้เนื้อปูรัด เขาเรียกว่าเกาะตัวกันเป็นลิ่มนะคะ นี่นะคะ แกงส้มปูทะเลหน่อไม้ดองนะคะ แบบนี้กันเลยค่ะ วิธีทำก็แสนจะง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ปรุงรสนะคะ ตามชอบนะคะ เติมมะนาว น้ำปลา น้ำตาลนะคะ ให้มีรสชาติเปรี้ยว หวานเค็มนะคะ อันนี้ รสชาติเปรี้ยวมันจะได้จากหน่อไม้ดองอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆนะคะ หลังจากที่ตั้งได้ที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะยกขึ้นเราก็จะต้องบีบมะนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้มีความหอมเปรี้ยวจากมะนาวนะคะ เพิ่มอรรถรสในการรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากสุกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าปลาเค็มทอดได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ กับเมนูแกงส้มปูทะเลหน่อไม้ดองนะคะ สูตรจัดจ้านนะคะ แสบถึงทรวงค่ะ แบบนี้กันเลยนะคะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจอิสุราซีฟู้ดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ